สุมันบังสีเย็น
ขึ้นมาหอดปราสาท ต้นไม้เขียวงามงามฝนตกมาหลายหลายเทียแล้ว หญ้าเขียวงามคักสดชื่น
นี่อันดอกไอ้มันมาจอไปแก่เลยมันบักมันเป็นหนามเลย
โอ้นอนโจดมาหา ได้หอดนอโจดได้หอดดอกกระเจียวนอบักใหญ่
มาจุดก้อนเดียว
คือนอใหญ่คักแท้ โอ้ย
มันบ่มีแต่น้อยยังสิบ่
บ่แล้วเดี๋ยวก็มีแตะมันตัว
ก้อนเดียวยังว่าหาไปอีกอยู่นี่ โอ้ห้องสีเป็นดอกขาตัวนี้วะ
ฝนตกมามันละเย็นมันละซุ่ม มาเบิ่งปราสาทเขาไปบัด พากันย่างเล่นๆมาว่าสิว่าอั่น หาเก็บเห็ดเห็ดก็บ่เกิด ก็เลยขึ้นมาเที่ยว หมู่เพิ่นอยากขึ้นมาก็เลยพาขึ้นมา ห่มใหม่ตามมันริมขอบ ขอบรอบปราสาท อันนี้เป็นต้นบักนาวป่า วังหนาแล้งเนี่ยแห้งว่ามันสิตาย ถือฝนมันนี่งามไปเบิดเขียว
นี่ตรงนี้ก็สวย
บ่แม่นต่ำๆเนาะบักสูงเนาะ
ไหนเห็นเลขอะไรกันบ้าง
32อันเด้เลข32
เฮ้ย
พี่ทางพี่ก็งาม แนมไปเป็นป่าเขียวโอ้ยดีคักว่ะ
คนบ้านใดเขาแห่
เขามีการแห่นาคมื้อนี้สองมื้อแล้วเขาสิบวชงานบวช ในหมู่บ้านแต่ละบ้านก็มีห่อกระต้มก็ร่วมงานกันหลายบ้าน แดดออกมาก็เริ่มร้อนแล้ว
ตะกี้เห็นหนาไม่แต่อยาก เล่นไส้นะประตู
เดี๋ยวนี้ม่วนบ่วัน เดี๋ยวนี้ม่วนแล้วบ่เงิดแมว แขนใส่คู่อลิตัว